ไฟ ambient นะครับ Ford Everest Next Gen เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ตามแอปบนหน้าจอเลยเห็นไหม เนี่ยปรับทีละสีอย่างนี้ได้เหมือนกันนะเลื่อน ถ้าสีเหมือนเหมือนตัวไทเทเนียมสี Ice Blue แบบนี้ มีลูกเล่นอีกหลายตัวนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดู มีไฟวิ่งแบบนี้อ่าเป็นไงเป็นไง โอ้ เลือกได้เยอะแยะเยอะแยะ สว่างน้อยไปหรือมากไปอย่างเงี้ยเราก็ปรับความสว่างบนนี้ได้ได้เลยครับ อ่า on off ก็ได้อ่ะอยากปิดก็ปิดอ่าเปิดก็เปิด auto ไปก็ได้แบบนี้ไฟก็จะทำงานแบบสุ่มให้เราก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆอืมทันสมัย Winter โอ้นี่สวย เบา Come to tell อันนี้แยกกันแล้วเห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็นสีแดงเห็นไหมตัวข้างบนก็จะเป็นแบบ step อันนี้โซนสองคือพวกไฟในช่องมือ เปลี่ยนตามนี้เลย จุบจุบจุบได้ Summer Ocean ไปลองเล่นดูฟังก์ชันมันเยอะมาก